คุณผู้ชมคะและสำหรับใครที่ชอบทำอาหารหุงข้าวทานเองแล้วก็กำลังมองหาหม้อหุงข้าวใบใหม่อยู่นะคะวันนี้ย9่สิ p เก้ช้อปปิ้งของเรามีหม้อหุงข้าวที่เหมาะสำหรับคนยุคใหม่มาแนะนำกันด้วยค่ะคุณผู้ชมครับยุคนี้จะหาซื้อหม้อหุงข้าวทุกทีนั้นก็ต้องซื้อเป็นแบบมัลติฟังก์ชันใช้งานได้หลากหลายนอกจากหุงนะครับก็ต้องสามารถอุ่นตุน๋นนึ่งต้มหรือว่าทำอบเค้กได้ด้วยนะครับ ซึ่งนี่เลยครับผมนี่คือมังหงข้าว New Wave รุ่น RC 1802D ดสีสีขาวขนาด1 8ลิตรใบนี้ครับเ <c oughs> มนูของเขาให้มาเป็นแบบภาษาไทยใช้งานสะดวก และที่สําคัญหม้อใบนี้นะครับได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับและเรายังรับประกันสินค้าให้คุณอีก1ปีเต็มๆไปเลยฮะแล้ววันนี้นะครับยี่สิบเก้าช้อปปิ้งของเราครับขอจัดโปรพิเศษราคาพิเศษครับที่หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทราคานี้นะครับพร้อมกับอุปกรณ์แถมให้แบบครบชุดครับทั้งถาดนึ่งทัพพีแล้วก็ถ้วยตวนะครับยังไม่พอเรายังแถมอีกครับนี่คือชุดกล่องอาหารพลาสติกจานวนสิบชิ้นรวมฝาด้วยและนี่ครับกับเซ็ตจานฟางข้าวอีก8ใบ ทั้งหมดนี่ครับคุณจ่ายเพียงแค่1,390บาทรีบโทรมาด่วนครับที่หมายเลข02-1007-066